บวกด้วยศูนย์อ้าวใครตอบสิบบวกด้วยศูนย์คะ รับคะแนนไปเลยคนละ สามพัน คะแนน เขียนตัวเลขก็ไม่ยากเลยนั่นก็คือสิบมีเลขหนึ่งกับเลขศูนย์ยากไหมคะยากไหม อ้าวไม่ยากเลยอ้าวต่อไปต่อไปฝึกนับจำนวนกันต่อวันนี้นำเสนอการเขียนจำนวนนับให้อยู่ในรูปกระจายนะคะหนึ่ง สิบกับอีกเท่าไหร่เอ่ยฝึกนับเลยค่ะหนึ่งเท่ากับเท่าไหร่เอ่ย หนึ่งสอง สิบเอ็ดนั่นก็คือกี่สิบคะ หนึ่งสิบกับหนึ่งหน่วยหนึ่งสิบก็คือจำนวนที่เต็มสิบเห็นไหมคะหนึ่งหน่วยก็คือจำนวนที่ไม่เต็มสิบซึ่งคุณครูเรียกว่าหน่วยอ้าวหนึ่งสิบกับหนึ่งหน่วยหนึ่งสิบกับหนึ่งหน่วยนะคะเราสามารถเขียนจำนวนนี้ให้อยู่ในรูปของการกระจายได้เอาใครตอบได้ อ้าวไหนลองตอบพร้อมๆกันค่ะ สิบบวกด้วยอะไรนะ สิบบวกด้วย หนึ่งอ้าวตัวเลขในที่นี้ก็คือเท่าไหร่เอ่ย สิบเอ็ดยากไหมลูกยากไหม เด็กๆทำได้ไหมคะ อ้าวทำได้มีบางคนนะทำไม่ได้นะคะเดี๋ยวจะให้รางวัลอ่าต่อไปฝึกนับจำนวนกันเลยหนึ่ง สิบสิบกับอีกเท่าไหร่เอ่ยฝึกนับจำนวนเลยค่ะ หนึ่งสองเท่ากับเท่าไหร่นับกันต่อหนึ่ง สิบสองในที่นี้ก็คือหนึ่งสิบกับ หนึ่งสิบกับสองสองในที่นี้ก็คือสองหน่วยเพราะว่าไม่เต็มสิบเราเรียกว่าหน่วยนะคะเอาละหนึ่งสิบกับสองหน่วยค่ะเขียนให้อยู่ในรูปของการกระจายก็คือ อ้าวขอเสียงดังๆหน่อย ขอเสียงดังๆหน่อย อย่าเพิ่งเล่นซ่อนตาดำบอกกันไว้ก่อนเลยนะทั้งต้นทางแล้วก็ปลายทางนะคะรูปกระจายก็คือสิบบวกด้วยสองตัวเลขก็คือเท่าไหร่เอ่ย ตัวเลขก็คือ มีเสียงบอกว่าสิบเอ็ดหักคะแนนแล้วสิบเอ็ดนะคะสิบบวกด้วยสองตัวเลขก็คือสิบสองถูกต้องรับไปเลย สามพัน คะแนน โอ้โหเยี่ยมมากเลยวันนี้สู้ไม่สู้ ถ้าสู้กันแล้วเดี๋ยวคุณครูรัชนีพรให้เด็กๆเต้นระบำนะคะตอนนี้ยังไม่เต้นระบำค่ะไปดูซิมีอะไรกันต่ออีกไหมอ้าวฝึกนับจำนวนกันเลยหนึ่ง อ้าวมีผีเสื้อกี่สิบคะเนี่ย สิบตัว หรือหนึ่งสิบอ้าวไปรวมกับผีเสื้อเท่าไหร่ดีอ่ะฝึกนับเลยหนึ่งสองสามเท่ากับผีเสื้อทั้งหมดเท่าไหร่ฝึกนับกันเลยค่ะหนึ่ง สิบสามก็คือหนึ่งสิบกับ หนึ่งสิบกับ สามเห็นไหมคะหนึ่งสิบแสดงจำนวนนับสิบผีเสื้อสิบตัวสามแสดงจำนวนนับสามผีเสื้อสามตัวก็คือหนึ่งสิบกับสามหน่วยนะคะเขียนให้อยู่ในรูปของการกระจายเขียนได้ไหมคืออะไรลูก อ้าวขอเสียงกลุ่มที่หนึ่งหน่อย ขอเสียงตอบรับกลุ่มที่สองและปลายทางค่ะ ถูกต้องหรือไม่รับไปเลย สามพัน คะแนนโอ้โหรูปกระจายก็คือสิบบวกด้วยสามตัวเลขก็คือเท่าไหร่คะ ตัวเลขก็คือสิบสามโอ้โหเยี่ยมอ้าวชูนิ้วขึ้นมาชูนิ้วชูนิ้วกดไลค์หน่อยกดไลค์หน่อย ชอบไหมชอบโอ้โหเด็กๆเก่งมากเลยทั้งต้นทางแล้วก็ปลายทางด้วยนะคะต่อไป ฝึกนับจำนวนกันต่อนะคะฝึกสมองค่ะไปเรื่อยๆหนึ่งสอง อ่ามีเต่าอยู่สิบตัวเห็นไหมคะแสดงจำนวนนับสิบหรือหนึ่งสิบนะคะต่อไป อ่ะนับต่อเลยค่ะ หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสิบกับสี่เท่ากับเต่ากี่ตัวเอ่ยหนึ่ง สิบสี่โอ้โหเยี่ยมมากเลยนั่นก็คือหนึ่งสิบกับ สี่หน่วยเห็นไหมคะหนึ่งสิบกับสี่หน่วยเขียนให้อยู่ในรูปของการกระจายก็คือ อีกครั้งหนึ่งค่ะ โอ้โหทำไมเก่งแบบนี้สิบบวกด้วยสี่หรือสิบบวกสี่ถูกต้องรับไปอีก สามพัน คะแนน อ้าวตัวเลขก็คือเท่าไหร่ลูกตัวเลขก็คือ เท่าไหร่คะตัวเลขก็คือสิบสี่ ยากไหมลูกยากไหม อ้าวปลายทางทำได้หรือเปล่าเอ่ย ทำได้หรือไม่ได้เอานำเสนออีกแล้วค่ะเจ้าปูมาอีกแล้วหนึ่ง สิบอ้าวบวกกับปูอีกกี่ตัวดีนะหนึ่ง สิบ กับอีกห้าหรือสิบบวกด้วยห้าเท่ากับ หนึ่ง หนึ่งสิบกับห้าหน่วยเห็นไหมคะหนึ่งสิบกับห้าหน่วยเราสามารถเขียนให้อยู่ในรูปของการกระจายได้ก็คือ สิบบวกด้วยห้ารับอีก สามพัน คะแนน ตัวเลขก็คือเท่าไหร่ลูก สิบห้า ยากไหมคะยากไหม ไหนใครยังไม่เข้าใจอีกเอานักเรียนปลายทางค่ะเข้าใจกันหรือเปล่าเอ่ยเข้าใจกันแล้วหยิบสมุดขึ้นมาค่ะวันนี้ นั่งชิงช้าร้องเพลงช้างกันดีกว่านะคะ ฝึกคิดลองทำค่ะฝึกคิดลองทำ อ่ะคุณครูให้เวลาเด็กๆนะคะให้เวลาเด็กๆด้วย อ้าวนักเรียนปลายทางนะคะหยิบสมุดขึ้นมาเลยลูก เดี๋ยวเรามาฝึกสมองกันนะคะ ฝึกคิดลองทำค่ะฝึกคิดลองทำท้ายชั่วโมงนะคะเดี๋ยวเรามานำเสนองานกันสักนิดหนึ่งค่ะ อย่าลืมนะคะวันนี้ตรงกับวันศุกร์ที่แปดเดือนสิงหาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดค่ะ อ้าวเขียนคำชี้แจงค่ะเขียนจำนวนในรูปกระจาย ให้เด็กๆเขียนคำชี้แจงด้วยนะคะ ทั้งต้นทางแล้วก็ปลายทางค่ะเขียนจำนวนที่คุณครูกำหนดให้